สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผม TPP นะครับ วันนี้เราจะมาทำrandom นะครับ กิจกรรมแจกหมวก Alice Doll นะฮะ นะครับ หลังจากที่ครบ 7 วันแล้วนะครับ ก็ตามสัญญานะครับ เราจะมา random กันเลยนะครับ เป็นคลิปนี้นะ เป็นคลิปนี้นะครับ กิจกรรมฉลอง 10,000 sub ผมจะ random ผู้โชคดีมา 3 คนนะฮะ โดย ก็จะมีผู้โชคดีลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 นะครับ โดยผมจะแจกแค่อันเดียวนะ แต่ว่า ถ้าสมมติว่าลำดับที่1เนี่ยภายใน 3 วันคุณไม่ติดต่อกลับมาหาผมนะครับ ผมก็จะให้สิทธิ์ใน คนถัดไปทันทีนะครับ ภายใน 3 วันเท่านั้น ถ้าวันที่ 4 ก็ยังไม่ติดต่อกลับมาอีกผม ลำดับที่ 2 ก็ได้ไปทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค เราก็มาโหลดคอมเมนต์กันเลยฮะ เราใช้เว็บนี้ในการ random นะครับ ตอนนี้มันกำลัง random ให้อยู่นะฮะ โอเค ครบแล้วนะครับ แล้วก็ เว็บนี้นะครับมันดีตรงที่มันจะ เลือกเฉพาะ คอมเมนต์ที่ user ครับ user ที่แตกต่างกันเท่านั้นนะครับ ถ้าพิมพ์มา2คอมเมนต์มันก็จะตัดออกทันทีนะครับ โอเค เรามา random pick winner กันเลยครับ มาแล้วครับ คุณปานิดานะฮะ ลิทธิเดชใช่ไหมครับเดี๋ยวผมตั้งชื่อแป๊บหนึ่งนะครับก๊อปชื่อก่อน นะครับ อันดับที่1นะได้แล้วนะครับ เหตุผลที่ชอบนะครับ เหตุผลที่ชอบเพราะว่าน่าจะเป็นเล่นอาชีพเดียวกันนะครับ ได้ดูเป็นแนวทางไปด้วยนะครับ อยู่หน้า3หน้า แล้วก็เดี๋ยวผมจะก๊อปลิงก์ไว้นะครับ ได้แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นลิงก์นี้นะฮะ ยังไงก็ เดี๋ยวติดต่อ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการติดต่อนะครับ โอเค อันดับที่2นะครับ ผมจะคลิกอีกรอบนึงนะฮะ ไป คุณซองจุงกิ ซองจุงกิอะไรเงี้ย น่าจะเป็นคนเกาหลีนะฮะ ชอบ TPP เพราะว่าเสียงฟังสบายหูแล้วก็แนะนำนะครับ ความรู้ผู้เล่นใหม่นะครับจัดไป อันดับที่2เราได้แล้วนะฮะ เป็นคุณซองจุงกินะฮะ โอเคนะครับ คนเกาหลีก็มาเม้นด้วยนะฮะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นดาราเกาหลีไหม โอเค คนที่3ฮะ คุณสลัน โพราใช่ไหม โอเค ชอบเพราะพี่เล่นไนท์นะครับแล้วก็ฟังเสียงสบายดีนะครับ ชอบดูตอนล่าของติดตามเรื่อยๆ stream บ่อยๆโอเคครับขอบคุณมากครับ แล้วก็เดี๋ยวก๊อปลิงก์ไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเรียงอันดับนะครับ ตามนี้นะครับอันดับที่1นะครับคือ ก็คือคุณปานิดาลิธิเดชนะครับอันดับ2ก็เป็นคุณ ซองจุงกิ <laughs> อันดับที่3ก็เป็นคุณสลันใช่ไหมครับโพรานะครับ ลิงก์ก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยว วิธีการติดต่อนะครับเดี๋ยวผมจะให้เข้ามาคอมเมนต์นะครับในวิดีโอที่ผมอัพใหม่นะครับซึ่งเป็นวิดีโอ แจกหมวกนี่แหละนะครับ แรนดอมผู้โชคดีนี่แหละครับนะครับเป็นวิดีโอนี้เลยนะครับเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ เดี๋ยวขอเป็นลิงก์ Facebook แล้วกันนะครับทุกคนน่าจะมีลิงก์ Facebook นะครับเอา user นี้นะครับเอา user ที่มาเล่นกิจกรรมนี้นะครับเข้ามาโพสต์แล้วก็ เอาแปะลิงก์ Facebook ไว้ให้ผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปติดต่อทันทีนะครับเมื่อได้รับคอมเมนต์ ภายใน3วันเท่านั้นนะครับอันดับที่1อันดับที่2อันดับที่3นะครับถ้าภายใน3วันอันดับที่1ไม่ติดต่อกลับมาอันดับที่2ก็จะเป็นคนได้ไปทันทีนะครับภายใน3วันโอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ Subscribe นะครับ แล้วก็กิจกรรมข้างหน้าก็อาจจะเป็นกิจกรรม 20,000 sub 50,000 sub อะไรอย่างนี้นะครับส่วนของรางวัลก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมแล้วก็เข้ามา stream นะครับยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแนะนำติชมแล้วก็ถ้ามีข้อมูลแน่นๆก็พิมพ์มาบอกผมได้นะครับผมก็จะเป็นคนรับฟังนะครับเพราะว่าบางทีผมก็เงือบไปหลายดอกเหมือนกัน <laughs> เวลาชมนะ โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวรอรับชมโปรเจกต์ผมต่อไปนะครับตอนนี้ผมคิดไว้แล้วนะครับว่าจะเล่นตัวอะไร ยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่ Subscribe นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ครับ stream หน้านะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับสวัสดีครับ